ร้อนระอุสั่นสะเทือนวงการ ชีวิตก่อนการประกวด การเริ่มต้นร้องเพลงเปิดหมวกตั้งแต่อายุ ห้า ขวบ และความสัมพันธ์กับคุณย่า เส้นทางสู่ความสำเร็จ การเข้าแข่งขันในรายการดวลเพลงชิงทุน และการคว้าแชมป์ยาวนานถึง หกสิบแปด สมัย ประเด็นดราม่าเรื่องลิขสิทธิ์ สรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากจบการเป็นแชมป์และมุมมองของน้องต้นข้าวต่อการเลือกใช้เพลงของพุ่มพวงดวงจันทร์ความฝันที่เป็นจริง การนำเงินรางวัลไปใช้เป็นทุนการศึกษาและสร้างบ้านให้คุณย่า เป้าหมายในอนาคต ความฝันในการเป็นศิลปินอาชีพ และแผนการในวงการบันเทิงล่าสุด เผยน้องต้นข้าวสุปรียา พูดแล้วเรื่องลิขสิทธิ์เพลง บทพิสูจน์ความกตัญญู ฝ่าดราม่าลิขสิทธิ์ และน้องต้นข้าวพูดแล้วถึงเรื่องลิขสิทธิ์เพลง และขั้นตอนการเลือกเพลง และเรื่องลิขสิทธิ์เพลงจะจบลงอย่างไร ไปฟังกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ ดังก้อง โลก จากเสียงปรบมือชื่นชมในความสามารถของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปี สู่กระแสดราม่าที่สั่นสะเทือนความรู้สึกของแฟนคลับทั่วประเทศ วันนี้เราจะมาย้อนไทม์ไลน์และเจาะลึกเรื่องราวทั้งหมดของน้องต้นข้าวสุปรียา แชมป์ หกสิบแปด สมัย กับบทเรียนครั้งสำคัญในชีวิตบนเส้นทางสายดนตรีค่ะจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเกิดขึ้นหลังจากที่น้องต้นข้าวสิ้นสุดการเป็นแชมป์ในรายการดวลเพลงชิงทุนสมัยที่ หกสิบแปด ได้ไม่นาน เมื่อผู้บริหารค่ายเพลงแห่งหนึ่งได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียถึงประเด็นการใช้เพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ในการประกวด ซึ่งจุดประกายให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางจากนั้นไม่นานกระแสสังคมได้ตั้งคำถามไปยังหลายฝ่าย ทั้งตัวน้องต้นข้าว ผู้จัดรายการและค่ายเพลงเจ้าของลิขสิทธิ์จนกลายเป็นประเด็นร้อนที่หลายคนให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม ทางรายการดวลเพลงชิงทุนได้ออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการว่า ได้ดำเนินการขออนุญาตใช้สิทธิ์เพลงอย่างถูกต้องตามกฎหมายทุกเพลงที่ใช้ในการแข่งขัน ทำให้สถานการณ์คลี่คลายลง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ทิ้งบาดแผลและบทเรียนไว้ให้กับเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังเดินตามความฝันของเธอค่ะ จากเสียงเพลงข้างถนนสู่บ้านหลังฝันเรื่องเล่าจากหัวใจของน้องต้นข้าวสุปรียา ในซอกหลืบของเมืองใหญ่ที่ผู้คนต่างเร่งรีบกับการใช้ชีวิต มีเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งยืนอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย เสียงเพลงที่เธอขับขานออกมานั้นไม่ได้ก้องกังวานอยู่ในฮอลล์คอนเสิร์ตหรู แต่เป็นเสียงใสๆที่ลอยมาจากริมถนน จากการเปิดหมวกข้างทาง เพื่อแลกกับเศษเงินเล็กน้อยที่พอจะจุนเจือชีวิตในแต่ละวันเด็กหญิงคนนั้นคือต้นข้าวสุปรียา หรือที่รู้จักกันในชื่อ น้องต้นข้าว ผู้ซึ่งเริ่มต้นการเดินทางบนเส้นทางดนตรีตั้งแต่อายุเพียงห้าขวบ ชีวิตของน้องต้นข้าวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เธอเติบโตมาในครอบครัวที่ไม่ได้มีพร้อมทุกอย่าง แต่สิ่งหนึ่งที่เธอมีอย่างเต็มเปี่ยม คือความรัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากคุณย่า ผู้หญิงที่คอยอยู่เคียงข้าง เป็นกำลังใจและเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเธอ คุณย่าคือผู้ที่สอนให้ต้นข้าวรู้จักการให้ การต่อสู้ และการไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค ทุกครั้งที่ต้นข้าวจับไมค์ร้องเพลงเปิดหมวก คุณย่าจะคอยอยู่ใกล้ๆเสมอ สายตาที่มองมาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความห่วงใย นั่นคือพลังงานสำคัญที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเด็กหญิงตัวเล็กๆคนนี้ให้เข้มแข็ง วันเวลาผ่านไป พรสวรรค์และความมุ่งมั่นของน้องต้นข้าวเริ่มเปล่งประกาย เธอรู้ดีว่าเสียงเพลงคือชีวิต คือความฝัน และคือหนทางที่จะช่วยให้คุณย่ามีชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยความตั้งใจอันแรงกล้า เธอจึงตัดสินใจก้าวเข้าสู่เวทีที่ใหญ่ขึ้น ดวลเพลงชิงทุนคือชื่อรายการที่เปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล บนเวทีแห่งความฝันนี้ น้องต้นข้าวได้แสดงความสามารถอันน่าทึ่ง น้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยพลังและอารมณ์ การแสดงออกที่สะกดใจผู้ชม ทำให้เธอสามารถคว้าชัยชนะได้ครั้งแล้วครั้งเล่า จากหนึ่งสมัยสู่สิบสมัย และต่อเนื่องไปจนถึง หกสิบแปด สมัย เธอได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับรายการ กลายเป็นแชมป์ หกสิบแปด สมัยที่ทุกคนจดจำ ชัยชนะครั้งแล้วครั้งเล่า ไม่ได้เป็นเพียงแก่การสะสมถ้วยรางวัลหรือเงินรางวัล แต่คือการสะสมความหวังและกำลังใจ น้องต้นข้าวรู้ดีว่า เงินรางวัลที่ได้มานั้นมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลข มันคือความฝันที่กำลังจะกลายเป็นจริง เธอไม่ได้เก็บเงินไว้เพื่อปรนเปรอความสุขส่วนตัว แต่ความฝันแรกที่เธอตั้งใจจะทำให้สำเร็จคือ การสร้างบ้านให้คุณย่า เพื่อให้เข้าใจเรื่องราวของเธอมากขึ้น ทีมข่าวของเราขอเปิดสัมภาษณ์ของหนูต้นข้าว และคุณย่าอรุณี ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งหมด ทำให้เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง เธอพูดถึงเรื่องลิขสิทธิ์ไว้อย่างไร ไปฟังกันค่ะ
และก็น้องต้นข้าวเนี่ยมีการหยิบยกเพลงของออดีตนักร้องท่านหนึ่งซึ่งต้องเรียกได้ว่าเป็นนักร้องในตำนานเลยก็ว่าได้
ค่ะ
จนทำให้เป็นกระแสนั่นก็คือเพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แม่ผึ้ง
สำหรับตัวเราเองเนี่ยเรามีความรู้สึกยังไงเราถึงเลือกเพลงของแม่ผึ้งเนี่ยขึ้นมาเป็นเพลงเอกสำหรับเรา
ต้องบอกก่อนว่าตั้งแต่ทีแรกก่อนที่จะมารายการนี้แล้วก็ถนัดเพลงแม่ผึ้งอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชื่นชอบในตัวแม่
อืม อืม
แม่ผึ้งมากๆเลย ชอบดูค่ะ จริงๆดูทุกทุกทุกคอนเสิร์ตของเขาเลยนะคะถึงว่าจะถึงแม้ว่าจะเกิดไม่ทัน
อืม
แต่ก็ไล่ดูตามในยูทูบอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่า
ก็เป็น idol ที่หนูรักมากๆ แล้วก็ที่เอ่อหยิบเพลงเขามาร้องบ่อยๆ
<chuckles>
เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เรามั่นใจค่ะ
อืม
แต่ก็อาจจะมีในเรื่องอ่าลิขสิทธิ์เพลง
อืม
ใช่ค่ะบ้าง
อ๋อ เพราะว่าไปประกวดรายการเนี่ยมันต้องขอลิขสิทธิ์เพลงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะใช่
มันอาจจะหยิบยกมาร้องทุกเพลงไม่ได้อย่างที่ เอฟ ซี แบบเรียกร้องมาอยากฟังเพลงนู้นเพลงนี้อ๋อ
ใช่ใช่ค่ะ
มี ถ้าเกิดว่าในโลกใบนี้เนี่ยไม่มีลิขสิทธิ์เลย เราคิดว่าเรามีเพลงไหนมั่งที่เราอยากจะเอาเข้าไปร่วมแข่งในรายการดวลเพลงชิงทุน
โอ้โฮ หลายบทเพลงมาก ๆ ค่ะอาจจะไม่ใช่เพลงแม่ผึ้ง
อืม
แต่ว่าก็เป็นเพลงที่หนูชอบ
อืม
แล้วก็ แล้วก็ อ่า คุณครูหรือว่าอาจารย์หลาย ๆ ท่าน ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเราร้องเพลงนี้โอเคนะ
อา
อะไรเงี้ย แล้วก็ฝึกซ้อมมาอย่างดี
อืม
ในก่อนที่จะมาแข่ง แต่ว่าก็ถูก อ่า เจ้าลิขสิทธิ์ค่ะ
<laughs> โอเค อันนี้มัน
สกัดไว้
มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะในวงการนี้ทำให้ถูกต้องไว้ก่อนก็ถือว่าสุดยอดมากแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ๆ
น้องต้นข้าวเล่าให้เราฟังว่าชีวิตของเธอเริ่มต้นจากการร้องเพลงเปิดหมวกตั้งแต่อายุเพียงห้าขวบ เพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว และทำตามความฝันในการเป็นศิลปิน โดยมีคุณย่าเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งครูคนแรกและผู้สนับสนุนหลัก ความฝันสูงสุดของเธอคือ การนำเงินรางวัลที่ได้จากการแข่งขันไปสร้างบ้านให้คุณย่า และเป็นทุนการศึกษาให้ตัวเองจนจบปริญญาตรี ซึ่งวันนี้ความฝันทั้งสองอย่างของเธอก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วและเมื่อเราถามถึงเหตุผลที่เลือกใช้เพลงของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ในการประกวดบ่อยครั้ง น้องต้นข้าวก็ได้คำตอบที่น่าสนใจว่า น้องต้นข้าวบอกว่าที่หยิบเพลงเข้ามาร้องบ่อยๆ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงที่เรามั่นใจค่ะ พิธีกรบอกว่า อ๋อ เพราะว่าไปประกวดรายการนี่มันต้องขอลิขสิทธิ์เพลงด้วยเนาะ มันอาจจะหยิบยกมาร้องทุกเพลงไม่ได้อย่างที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาอยากฟังเพลงนั้นเพลงนี้ น้องต้นข้าวบอกว่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ แล้วเรื่องลิขสิทธิ์เพลง เรื่องนี้เราคงต้องรอฟังความชัดเจนอีกครั้ง แต่สิ่งที่อยากบอกแฟนคลับก็คือ อย่าเพิ่งไปโทษน้องต้นข้าวเลยครับ บางเพลง ศิลปินไม่ได้ร้อง ไม่ใช่ว่าไม่รักแฟนคลับ แต่เพราะติดเรื่องลิขสิทธิ์จริงๆ ในอีกมุมหนึ่ง มันก็ตอกย้ำว่าต้นข้าวคือเด็กกตัญญูที่สู้มาตลอดวันนี้เจอเรื่องใหญ่ขนาดนี้ ผมเชื่อว่าเธอก็ยังยืนหยัดได้ เพราะมีกำลังใจจากทุกคน สุดท้ายนี้ ดิฉันพี่น้องฟ้าขอส่งกำลังใจให้น้องต้นข้าว ให้ผ่านทุกอุปสรรคไปได้ และขอฝากแฟนๆทุกคนว่า โฟกัสกันที่ผลงานของน้องนะคะ เพราะสิ่งที่น้องมอบให้เรามาตลอดก็คือ เสียงเพลงที่ออกมาจากใจนั่นเองคำคมฝากถึงท้าย มีคำกล่าวหนึ่งที่เหมาะสมกับเรื่องราวของน้องต้นข้าวอย่างยิ่งค่ะ เสียงเพลงที่บริสุทธิ์ ย่อมก้องกังวานเหนือเสียงวิจารณ์ใดๆ หากความตั้งใจของเราบริสุทธิ์ และเปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่น เหมือนเสียงร้องเพลงของน้องต้นข้าวที่มาจากใจเพื่อครอบครัวแล้ว นั้นไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือเสียงวิจารณ์ใดๆ ก็ไม่สามารถบั่นทอนคุณค่าและความงดงามของสิ่งที่เราทำได้เลย ทางรายการขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้น้องต้นข้าวสุปรียาประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่ฝันไว้
พร้อมกับการสนับสนุนจากแฟนคลับและผู้ใหญ่ทุกคนจะสามารถก้าวผ่านทุกอุปสรรคและสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ให้เราได้ติดตามอีกมากมายแน่นอนค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องตอกดราม่า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกประเด็นร้อนและเรื่องราวของศิลปินที่คุณรักนะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า ดิฉันน้ำฟ้าสุพรรษา ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ